เดี๋ยวเราจะตุ๋นปลิงของเรานะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ให้ปลิงมีความนิ่มอร่อยขึ้นมานะครับ หน้าตาปลิงทะเลที่เราตุ๋นมาเรียบร้อย ก็ นุ่มแล้วก็มีความหอมมากขึ้น ปลิงทะเลนะครับ แบบต้มเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะก็ ล้างทำความสะอาดด้านในแล้วก็ต้มเรียบร้อยนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ กระเทียม หอมแขกหรือหอมแดงก็ได้นะครับนี่นะฮะมีต้นหอมก็จะมีขิงนิดนึงนี่นะครับ ก็หั่น หอมแขกเดี๋ยวจะนำไปทอดนะครับ หั่นนิดนึง ขิงก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นอย่างนี้นะ กระเทียมก็บุนิดนึงไม่ต้องให้ละเอียดนะครับ เป็นแบบบุแบบ เท่านี้พอนะครับนี่นะฮะปลิงเราก็จะหั่นเป็นชิ้น ให้พอดีคำนะฮะ นะครับ อันนี้ปลิงไซส์นี้ประมาณไซส์กลางนะฮะจะไม่ใหญ่มาก นะครับ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะทอดเครื่องเทศของเราก่อนนะครับนี่นะฮะ ลงไปเลยนะครับ ให้สีประมาณนี้เลยนะครับ สีน้ำตาล เป็นเกือบที่จะไหม้นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นสีเข้มอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ลงไปที่น้ำที่เราต้มไว้เนี่ยฮะ เราก็มาลงน้ำมันหอยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็น ซอสปรุงรสประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วเราก็มาเติมชูรสประมาณปลายช้อนชานะครับนี่นะฮะไม่เยอะแล้วก็เกลือประมาณปลายช้อนชาเช่นกันครับ ผงปรุงรส ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ส่วนน้ำตาลทรายนี่เยอะหน่อยนะครับ ประมาณ3ช้อนชาลงไปเลยครับ จะให้มีรสชาติหวานๆเค็มๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงพริกไทย นะครับ แล้วเราก็มาลงน้ำมันงานิดนึงนะครับ ประมาณ1ช้อนชานิดๆ2ช้อนชานี่ครับเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหล้าจีนนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนี่นะครับ แต่งสีด้วยสีส้มแดง ให้สีสันสวยงามนะครับ นี่นะครับ นำปลิงของเรานะลงไปเลยครับ แล้วเราก็ตักปลิงขึ้นเลยครับ แล้วเราก็นำปลิงของเราลงไปในน้ำ ที่เราจะตุ๋นนี่นะฮะ ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะตุ๋นปลิงของเรานะอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ให้ปลิงมีความนิ่มอร่อยขึ้นมานะครับ หน้าตาปลิงทะเลที่เราตุ๋นมาเรียบร้อย ก็ นุ่มแล้วก็มีความหอมมากขึ้น